เมื่อสักประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปีที่แล้วนะ มี ภิกษุชาวอินเดียท่านหนึ่งนะ ท่านชื่ออสังคะ ท่าน เป็นภิกษุใน พุทธศาสนาแบบมหายาน สมัยนั้นเนี่ย พุทธศาสนาแบบเถรวาทมหายานแล้วก็วัชรยานก็ มีคนนับถือมีคนปฏิบัติมากมาย ท่านอสังคะนะท่านก็ บำเพ็ญเพียร ด้วยการหลีกเล้นนะไปอยู่ ป่าบนภูเขาสูง และการภาวนาของท่านก็คือการ น้อมนึกถึงพระศรีอริยเมตไตร เอาพระศรีอานเป็น เป็นนิมิตหมาย อันนี้ก็เป็น เป็นแนวทางของ มหายาน ท่านถือเอา พระศรีอริยเมตไตรนี่เป็นอุดมคติสูงสุดนะที่ มุ่งจะเข้าถึง พระศรีอริยนี่ท่านเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตนะ แล้วเราชาวพุทธเราก็เชื่อว่า พระองค์จะอุบัติในวันข้างหน้า แต่ขณะเดียวกันองคุณของพระองค์นี่มันก็เป็นสิ่งที่ ปรากฏแสดงหรือว่าเข้าถึงได้ถ้าหากว่า ทำความเพียรมามากพอ แต่ท่าน ทำความเพียรมา ตลอดหกปี ก็ ไม่พบความ ก้าวหน้าเท่าไหร่เลย มีพระศรีอาเป็นนิมิตนะแต่พระองค์ก็ไม่เคยมาปรากฏแสดง ให้ท่านอสังคะเห็นเลย ถ้าเกิดความท้อ คลายความเพียร พยายามปลุกนะ ความ วิริยะอุตสาหะยังไงก็ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ สุดท้ายก็เลย เลิกทำความเพียรลงมาจากภูเขา อาคาที่นะเดินนะ กลับไปยังเมืองภูมิลำเนาของท่านเนี่ย ก็เห็นชายผู้หนึ่งเนี่ยนะกำลัง ฝน เหล็กนะ เป็นแท่งเหล็ก และสิ่งที่ใช้ฝนเนี่ย ก็คือผ้าไหม ท่านเห็นก็แปลกใจเลยถามว่าทำอะไร ชายผู้นั้นตอบว่ากำลัง ฝนแท่งเหล็กให้เป็นเข็ม นะท่านเห็นก็ นึกประหลาดใจ แต่ขณะขณะเดียวกันก็ นะอดชื่นชมนะในความเพียรพยายามไม่ได้ ประหลาดใจก็เพราะว่าเนี่ย การฝน ทั่งเหล็กให้เป็นเข็มเนี่ยด้วย ผ้าไหมเนี่ย มันจะสำเร็จได้อย่างไร แล้วมันต้องใช้เวลานานเท่าไหร่นะ นะกี่สิบปีนะ ถึงจะ ได้เข็มหนึ่งเล่มเท่านั้นเอง แต่ชายผู้นี้เนี่ยก็ ยังมีความเพียร แทนที่จะแทนที่ท่านจะนึกดูถูกนะชายผู้นี้ว่าโง่เขลา ทำอะไรอย่างนั้นนะ ท่านก็กลับมามองที่ตัวเองว่าเออ แล้วเราทำไมถึงคลายความเพียรนะ ชายผู้นี้นี่มีความเพียรขนาดนี้ ทั้งที่เป็นคฤหัสถ์ เรานะเป็นพระภิกษุ นะถือตัวว่าเป็น นักปฏิบัติธรรม ทำไมจึง ท้อถอย ท่านก็เลยนะได้คิดนะ เปลี่ยนใจ นะกลับไปทำความเพียรต่อบนภูเขา ทำอยู่อีกสามปี ก็ยังไม่มีความคืบหน้านะ พระศรีอานก็ยังไม่ปรากฏนะ เป็นนิมิตให้กับท่าน ท่านก็รู้สึกว่าการปฏิบัติไม่ได้ผล ก็เลย ท้อถอยแล้วก็เลิกทำความเพียร พอกลับลงมาจากเขา เดินได้ไม่ไม่เท่าไหร่นะก็ไปเจอชายผู้หนึ่งเนี่ย กำลังสกัดหินนะสกัดภูเขา นะ ให้เป็นหินก้อนเล็กๆก้อนน้อยๆ ภูเขานี่ก็ใหญ่มากสูงมาก แต่ชายผู้นี้ก็ สกัดหินสกัดภูเขานะด้วย นะความมุ่งมั่นมาก ก็เลยถามว่าทำอะไร ก็บอกว่า ภูเขาลูกเนี่ยมันมันบังแสงไม่ให้ส่องเข้ามาในบ้าน นะ เขาก็เลยนะ ต้องการนะ สกัดภูเขานี้ให้หมดไป แสงสว่างจะได้ส่องเข้ามาในบ้านได้ทีแรกท่านก็นึกหัวนะว่า มันจะสำเร็จได้อย่างไร วันวันหนึ่งก็สกัดได้ไม่เท่าไหร่ ภูเขามันสูงใหญ่เหลือเกิน แต่แล้วท่านก็ได้คิดว่าโอ้นี่ขนาด สิ่งที่ ไม่มีทีท่าว่าจะสำเร็จ หรือว่าต้องใช้เวลานานนี่กว่าจะสำเร็จ ชายผู้นี้ก็ยังไม่ท้อถอย แล้วเราล่ะนะ จะท้อถอยไปทำไม พอท่านได้คิดแบบนี้ท่านก็เลยนะ กลับไป นะทำความเพียรต่อบนภูเขา ทำอยู่สามปีนะ รวมทั้งหมดก็สิบสองปี ก็ยังรู้สึกว่า นะไม่พบอะไรเลย นะได้แต่ความสงบ แต่ว่าจุดมุ่งหมายสูงสุดนะคือการที่ได้เข้าถึงนะพระศรีอริยเมตไตร นะ ไม่สำเร็จไม่ปรากฏ ท่านก็เลย นะเลิกทำความเพียรแล้วก็กลับลงมา แต่ที่เดินลงมาจากเขาเนี่ยกำลังเข้าใกล้เมืองนะก็ไปเจอ หมาป่วยผอมโซตัวหนึ่ง เนื้อตัวมันเต็มไปด้วยแผลที่เน่า แล้วก็ มีหนอนนะ เต็มตัวเลย หนอนนี่มาคอยกัดกินแผลที่เน่า หมาตัวนี้มันก็ ทุกข์ทรมานมาก ท่านเห็นนี่ก็เกิดความสงสารอยากจะช่วยหมาตัวนี้ แต่ถ้าจะดึงเอาหนอนออกเนี่ย มันคงจะเจ็บนะ ท่านก็เลยเปลี่ยนใจนะ ไม่คิดจะใช้นิ้วเนี่ยหยิบเอาหนอน ออกมาจากแผลของหมาตัวนี้ แล้วท่านช่วยอย่างไรนะ ท่านใช้ลิ้นเลีย ลิ้นเลีย หนอนเนี่ยออกมาจากแผลนั้นทีละตัวทีละตัว นี่คือความตั้งใจของท่าน ท่านก็เลยก้มลงไปนะ แล้วก็แลบลิ้นนะเพื่อที่จะเลีย นะดุนเอาหนอนออกมาจากแผล โอ้จิตท่านตอนนั้นเปลี่ยนไปด้วยเมตตามาก ทั้งที่แผลนี่มันก็น่าเกลียดแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็น แต่ท่านไม่รังเกียจเลย แต่ปรากฏว่าพอท่าน จะเอาลิ้นเนี่ย นะ สัมผัสกับแผลหรือหนอนนะที่อยู่ในแผลนั้นปรากฏว่า ลิ้นเนี่ยกลับไปสัมผัสกับพื้นแทน หมาตัวนั้น มันหายไปซะแล้ว และสิ่งที่ปรากฏก็คือ พระศรีอริยะเมตไตรเนี่ยอยู่เบื้องหน้าของท่านอสังคะ โอ้ท่านเกิดความปิติปราโมทย์มากนะ ว่า สุดท้ายเนี่ยท่านก็ได้เข้าถึง นะ ได้พบกับพระศรีอาน นะสมเจตนา แต่ท่านก็อดสงสัยไม่ได้นะว่า ทำไมพระศรีอานเนี่ยนะจึงเพิ่งมา ปรากฏต่อท่าน ท่านก็ตัดพ้อว่าเนี่ย ข้าพเจ้าเนี่ยทำความเพียรมาสิบสองปี ทำไมพระศรีอาน ไม่มาปรากฏนะ กับข้าพเจ้าเลย ทำไมถึง ต้องรอเวลานะ ให้ผ่านไปถึงสิบสองปีเนี่ยจึงมาปรากฏ พระศรีอานก็ตอบว่าเนี่ย เราอยู่กับเธอตลอดเวลาเลยที่ผ่านมานะแต่เธอไม่เห็นเราเอง จนกระทั่งเนี่ยเธอได้ทำความเพียร ตลอดสิบสองปีเนี่ยมันได้ห่อหุ้มนะมันได้ ทำลายสิ่งที่ห่อหุ้มจิตใจของเธอ ซึ่งปิดกั้นไม่ให้เธอได้เห็นเรา เมตตากรุณาเนี่ยที่เธอมีต่อหมาตัวนี้เนี่ย สุดท้ายนี่มัน ได้ทำลายสิ่งห่อหุ้มจิตใจ ของเธอไปจนหมดสิ้น นะ ถึงตอนนั้นแหละนะจึงได้เห็นเรานะ แล้วท่านก็บอกว่าเนี่ย ถ้าไม่เชื่อนะ ลอง อุ้มหมาตัวเนี้ย ถ้าไม่เชื่อนะ ลองนะ แบกเราขึ้นบ่านะ แล้วก็เดินเข้าไปในเมือง แล้วดูซิว่าเนี่ย จะมีคนเห็นเราไหม ท่านก็ทำตามที่พระศรีอานนะ ว่านะ แบกพระศรีอานขึ้นบ่าแล้วก็เข้าไปในเมือง ไม่มีใครเห็นเลยนะ ผู้คนก็ไม่ได้รู้สึก เห็น ว่าพระท่านอสังฆานี่นะผิดปกติแต่อย่างใดก็เห็นว่าท่านเดิน ไปในตลาด แต่ลำพัง คงมีแต่ หญิงแก่หญิงชราคนหนึ่งที่ เห็นแต่ไม่ได้เห็นพระศรีอานบนบ่าของ ท่านอสังฆานะ แต่เห็นเป็นหมานะหมาพร้อมโซ อยู่บนบ่าของท่าน แล้วก็เลยถามว่าเนี่ย แบกมันขึ้นบ่าทำไมไอ้หมา พร้อมโซเนี่ย น่ารังเกียจอย่างนั้น มีคนเดียวที่เห็นนะแต่ไม่ได้เห็นพระศรีอานเลย อันนี้นี่อันนี้ก็เป็นประวัติหนึ่งนะประวัติตอนหนึ่งของท่านอสังฆาซึ่งตอนหลังท่านก็เป็น ปรมาจารย์ที่สำคัญของ ฝ่ายมหายานนะที่อินเดีย สิ่งที่น่าสนใจก็ตรงที่พระศรีอานได้บอกกับท่านอสังฆาว่าเนี่ย เราอยู่กับท่านตลอดเวลา นะแต่ว่าเราอยู่กับเธอตลอดเวลานะแต่ เธอไม่เห็นเราเอง นะที่ไม่เห็นก็เพราะว่ามีเครื่องห่อหุ้มจิตใจ นะทำให้มองไม่เห็น ต่อเมื่อได้บำเพ็ญภาวนา นะเจริญกุศลธรรม นะ ไอ้อกุศลธรรมในใจเช่นโลภะโทสะโมหะเนี่ยมันค่อยๆนะถูกชำระล้างไป แต่ถึงตอนนั้นก็ยังเห็นได้เพียงแค่นะหมาพร้อมโซ นะยังไม่สามารถเห็น พระลักษณะของ พระศรีอานได้ ได้เห็นพระศรีอานอย่างแท้จริงก็ตอนที่ มีกรุณา อย่างไม่มีประมาณ ความกรุณาที่มีต่อหมาป่วยตัวนั้นเนี่ย มันได้ ชำระล้าง นะสิ่งห่อหุ้มจิตใจ ของท่านจนไม่เหลือเลย พอสิ่งห่อหุ้มจิตใจถูกชำระล้างนะ ท่านก็สามารถที่จะเห็นพระศรีอานได้ในที่สุด เรื่องนี้ก็ ชี้เห็นว่าเนี่ย สิ่งที่ เรานับถือว่าเป็นสิ่งสูงสุดเนี่ย ซึ่งทางมหายานนี่ก็ถือว่าเนี่ยได้แก่พระศรีอริยเมตไตรพระพุทธเจ้าในอนาคตเนี่ย ที่จริงแล้วเนี่ย พระองค์เนี่ยอยู่กับเราตลอดเวลา แต่ที่เรามองไม่เห็นนะ ก็เพราะว่ามันมีสิ่งห่อหุ้มเคลือบคลุมจิตใจของเรา สิ่งเหล่านั้นก็คือ อกุศลธรรม กิเลสอวิชชา ซึ่งปิดบังให้เราไม่เห็น สิ่งสูงสุด นะ ที่เป็นอุดมคตินะของชาวพุทธ แต่เมื่อบำเพ็ญนะกรุณา นะ ยังไม่มีประมาณเนี่ย กรุณาธรรมเนี่ยหรือกรุณาธรรมเนี่ยก็สามารถจะเปิดใจให้เราได้เห็นนะพระศรีอานได้อันนี้เป็นความเชื่อของมหายาน แต่ที่จริงแล้วนี่มันก็ เป็นคติที่ มีคุณค่ามีความหมายนะต่อ ชาวพุทธใน ลัทธินิกายอื่นด้วย ไม่เพียงแต่พระศรีอาริยเมตไตรเนี่ยปรากฏอยู่กับเราตลอดเวลานะ นิพพานก็เหมือนกันนะนิพพานนี่ก็ถือเป็นอุดมคติสูงสุดของชาวพุทธ มีคนกล่าวว่าเนี่ย ผู้ที่แสวงหานิพพานเนี่ย ก็ไม่ต่างจากปลานะที่แสวงหาน้ำนะ หรือมองหาน้ำ น้ำกับปลานี่อยู่ด้วยกันตลอดเวลานะ ทุกที่ที่ปลาแหวกว่ายเนี่ยก็คือน้ำนั่นเอง แต่ปลามองไม่เห็นน้ำ นะ ก็เมื่อคนเราที่ มองไม่เห็นนะนิพพาน นะ ว่า อยู่เบื้องหน้าเราแล้วนะ ทำไมถึงมองไม่เห็นนะ ก็เพราะว่ามีสิ่งห่อหุ้มจิตใจ ปิดบังให้เราไม่เห็น นะธรรมะ ที่ ถือว่าเป็นอุดมคติสูงสุด สิ่งห่อหุ้มจิตใจนี่ก็ ก็คือ โลภะโทสะโมหะเช่นเดียวกัน และอะไรนะที่จะ ชำระล้างเนี่ยโลภะโทสะโมหะให้ออกไปจากใจได้ สิ่งนั้นคือปัญญานะ เมื่อมีปัญญาถึงพร้อมนะ ก็ เห็นพระนิพพานอยู่เบื้องหน้า นะ แต่ปัญญาจะเกิดขึ้นได้อย่างไรนะ ปัญญาจะเกิดขึ้นได้เพราะสติ อาจจะพูดได้ว่าเนี่ยสตินี่ก็เป็นสิ่งที่สามารถจะชำระ จิตใจ ให้ปราศจากสิ่งเคลือบคลุม สิ่งปิดบังได้ ถ้าอาจารย์พูดถ้าอาจารย์พูดท่านพูดไปดีนะถ้าบอกว่าเนี่ย แค่สติอย่างเดียวก็เพียงพอแล้วนะสำหรับการบรรลุนิพพาน หรือพูดอีกอย่างนึงคือว่าแค่สตินี่ก็เพียงพอแล้วนะสำหรับการเห็นนะพระนิพพานหรือทำพระนิพพานให้แจ้ง นะ จริงๆแล้วนิพพานเนี่ยไม่ใช่เป็นสิ่งที่ นะต้องเดินไปให้ถึงนะ แต่ว่าเป็นสิ่งที่ปรากฏนะ หรือว่า แสดงตัว หรือดำรงอยู่เนี่ยทุกที่นะทุกเวลา เป็นแต่ว่า เรามองไม่เห็นเอง ที่จริงอย่าว่านิพพานเลยนะ แม้กระทั่งความสุขเนี่ย มันก็อยู่กับเรา ตลอดเวลา อยู่ที่ว่าเราจะมองเห็นหรือเปล่า นะมีผู้หญิงคนหนึ่งเขียนสกสถึงเพื่อนนะส่งความสุขอวยพรให้ แทนที่แทนที่เธอจะเขียนว่าเนี่ยขอให้เธอมีความสุข ก็เขียนว่าเนี่ยขอให้เธอเห็นความสุข ความสุขนี่มันก็อยู่ กับเราแล้วก็อยู่รอบตัวเราอยู่แล้วนะ เพียงแต่ เราไม่เห็นเองนะเพราะว่าใจอาจจะหมกมุ่นนะ ครุ่นคิดอยู่กับเรื่องอนาคต นะอยู่กับเรื่องงานการ หรือว่าไปจมอยู่กับ อดีตนะที่เจ็บปวด หรือว่าอะไรอาวรณ์กับอดีตที่สวยสดงดงาม นะที่ผ่านไป ใจที่ ไหลไปอดีตก็ตามลอยไปอนาคตก็ตามหรือว่าจมอยู่กับอารมณ์ก็ตามเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์โศกเศร้านะเครียดวิตกกังวลเนี่ย มันก็ทำให้ ไม่เห็นความสุข นะที่ อยู่กับเราอยู่แล้วหรือความสุขที่อยู่เบื้องหน้าเรา ก็แม้แต่ความสุขนี่ยังไม่เห็นเลยนะ แล้วนิพพานเนี่ยซึ่ง ลึกซึ้งนะ มันจะเห็นได้อย่างไรนะ โดยเพราะถ้าหากว่าใจยังมีความหลงอยู่ จะปล่อยจะชำระความหลงออกไปจากใจได้อย่างไรนะ เราต้องเริ่มต้นจากความ ความรู้ก่อนนะ ความรู้ที่ว่าเนี่ยตัวแรกคือความรู้ตัวนะ ความรู้ตัวจะเกิดขึ้นได้เนี่ยนะ ก็ต้องมีสตินะ เป็นเครื่อง กำกับจิต เพราะถ้าไม่มีสติเมื่อไหร่เนี่ย มันก็หลงเมื่อนั้น ไม่มีสติ ก็ไม่มีความรู้เนื้อรู้ตัว ไม่มีความรู้เนื้อรู้ตัวก็หลงเท่านั้นเอง ให้ความหลงเนี่ยนะมัน ปิดบังใจนะไม่เห็น ความสุขที่อยู่เบื้องหน้าอย่าว่าแต่นิพพานซึ่งเป็น นะความสุขที่ ละเอียดลึกซึ้งที่เหนือ ความคาดคิดหรือความเข้าใจของคนเรา เมื่อใดก็ตามที่เรามีสตินะ มีความรู้ตัว นะความหลงก็หมดไป ทำให้ เรา ได้เข้าใกล้นะ ความสงบ และความสงบที่ลึกซึ้งที่สุดเนี่ยนะ หลวงพ่อชาท่าน พูดไว้น่าสนใจนะท่านบอกว่า ถ้ามี สติตลอดเวลา นะ ก็ได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้า อยู่ทุกเมื่อ ไม่ว่า ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงนะ ลิ้นได้รับรสนะ รูปก็ดีเสียงก็ดีรสก็ดีเนี่ย นะ มันก็จะแสดงธรรมให้เราเห็น อันนี้ก็ถือว่า เป็นธรรมะของพระพุทธเจ้า เมื่อใดก็ตามที่เรามีสติ มีความรู้เนื้อรู้ตัว สัจธรรมนะก็ปรากฏอยู่เบื้องหน้าเรา ไม่ใช่แค่เบื้องหน้าเราอย่างเดียวนะ เราก็เห็นสัจธรรมนะที่ปรากฏกับกายและใจด้วย ไม่มีสตินะมันก็ มีความหลง นะ ว่า อะไรๆก็เป็นนะของกู มีความ คิดเกิดขึ้นในใจก็ กูคิดเป็นความคิดของกู นะมีความดีใจก็กูดีใจความดีใจเป็นของกู มีความโกรธ แทนที่เห็นความโกรธ ว่าสักแต่ว่าความโกรธนะก็เห็นว่า กูโกรธ ที่จริงไม่ใช่เห็นมันเป็นการปรุงแต่ง มันเป็นความสำคัญมั่นหมายว่ากูโกรธ ไม่มีสติเมื่อไหร่ก็ปรุงนะสารพัด ซึ่งล้วนแต่นำมาซึ่งความทุกข์ และยิ่งทุกข์เท่าไหร่ก็ยิ่งหลงเท่านั้น แต่เมื่อก็ตามที่เรามีสติมีความรู้ตัวนะ มันก็เห็นสิ่งต่างๆอย่างที่มันเป็น ไม่ได้สำคัญมั่นหมายว่ามันเป็นนะ ตัวเราของเรา เห็นความ เกิดดับของมัน เห็นความไม่เที่ยงของมัน แล้วก็ มันช่วยถ่ายถอนนะความสำคัญมั่นหมายในตัวกู แล้วก็ไม่ยึดในสิ่งต่างๆว่าเป็นของกูไม่ว่าสิ่งนั้นนะจะเป็นบวกหรือลบ นะจะเป็นกุศลหรืออกุศลก็ตาม ตรงนี้แหละนะที่ทำให้เราได้เห็นสัจธรรม และสัจธรรมที่ปรากฏกับเรานะ ด้วยอำนาจของสติเนี่ยนะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นอิสระนะ สิ่งที่ ได้ยินได้สัมผัสได้รับรู้ มันก็กลายเป็นสิ่งที่สอนธรรมให้กับเรา ให้เห็นถึง ความไม่เที่ยงให้เห็นถึงความเป็นทุกข์ให้เห็นถึงความเป็นอนัตตาของสรรพสิ่ง ถ้าเห็นอย่างนี้นะก็เรียกว่า ได้เข้าใกล้พระพุทธเจ้าแล้วหรือว่าเห็นพระพุทธเจ้าเลยอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเนี่ย ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต นะ ไม่ได้เห็นเป็นรูปนะเป็นตัวแต่ว่า นะ เห็นนะถึงพระคุณลักษณะ ของพระองค์ เป็นการเห็น ซึ่งเป็นผลจากการที่ได้เห็นธรรมนะ เห็นธรรมเนี่ยนะ ก็คือเห็นสิ่งต่างๆอย่างที่มันเป็น และจะเห็นได้ก็ต้องมีสติก่อนที่แรกก็เห็นด้วยสติ เห็นอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะกับกายและใจ รวมทั้งความรู้สึก จะเป็นสุขเวทนาหรือทุกขเวทนาก็แล้วแต่ เมื่อเห็นอย่างที่มันเป็นนะ ในสุดก็จะเห็น ลักษณะเห็นธรรมชาติของมัน เมื่อเห็นธรรมชาติของมันเนี่ยอย่างแท้จริงเนี่ยจิตก็เป็นอิสระ นะได้เข้าถึงความสงบลึกซึ้ง ซึ่งตอนนั้นแหละนะก็ถือว่าได้ เปรียบกับว่าได้เห็นพระพุทธเจ้าแล้ว และในขณะที่กรุณาเนี่ยนะเปิดใจให้ เราได้เห็นพระศรีอริยเมตไตรนะ สติและปัญญาก็สามารถจะเปิดใจให้เราได้เห็นพระพุทธเจ้าได้เห็นพระนิพพานได้ สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะ ปรากฏแสดงอยู่ หรือดำรงคงอยู่ตลอดเวลานะ เพียงแต่ว่า เราไม่เห็นเองนะที่เราไม่เห็นเพราะว่า อกุศลมันเคลือบคลุมห่อหุ้มจิตใจไว้ เมื่อใดก็ตามที่ชำระล้างอกุศลเหล่านี้ออกไปจากใจ ไม่ว่าด้วยกรุณาก็ดีหรือด้วยปัญญาก็ดีเนี่ย ศีลธรรมสูงสุดนะก็ ปรากฏกับเราเอง อันนี้เป็นสิ่งที่ เราควรน้อมนำนะมา เพื่อกระตุ้นให้เกิดความเพียรในการปฏิบัติเกิดความศรัทธาเกิดความเชื่อมั่น แล้วนะสิ่งที่ เราปรารถนา หรือว่าถือเอาเป็นอุดมคติสูงสุดนะก็จะ ปรากฏ ต่อจิตใจของเรานะ ไม่ใช่ด้วยสายตานะแต่ด้วย ภาวะจิตใจที่ได้เข้าถึงสิ่งนั้น ชาตินี้เพื่อท่าน